กรุงเทพประเทศไทยเจ็ด กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นที่ตั้งของตลาดแม่กลอง
Super Wings เหินฟ้าผู้พิทักษ์เป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่ร่วมผลิตโดยประเทศเกาหลีใต้ จีน และสหรัฐอเมริกา โดยการสนับสนุนผลิตจากระบบกระจายเสียงเพื่อการศึกษาของเกาหลี และการสนับสนุนเพิ่มเติมจากหน่วยงานเนื้อหาสร้างสรรค์ของประเทศเกาหลี ซึ่งแน่นอนว่าการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้ออกอากาศทั้งที่เกาหลีใต้ จีนแผ่นดินใหญ่ สหรัฐอเมริกา ประเทศอาหรับประเทศในเอเชีย ประเทศต่างๆทั่วยุโรป จะบอกว่าออกอากาศไปทั่วโลกก็ไม่ผิด
โอ้โห กรุงเทพมหานคร ใหญ่จัง
ถ้าจะพูดถึงตอนที่มีฉากที่ประเทศไทย ใช้ location ไทย มีฉากที่เมืองไทยมากกว่า ห้า ตอนเลยทีเดียว และเพื่อนๆก็ยังสามารถดูตอนเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube Super Wings ที วี เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ช่อง YouTube Official อย่างเป็นทางการของ Super Wings ที่ใต้ล่างคอมเมนต์นี้ เพื่อนๆจะได้สามารถไปดูตอนเต็มๆได้เลย
และวันนี้นายจะได้บินไปที่ประเทศไทย
อย่างที่แอดได้บอกว่ามีฉากที่เมืองไทยมากกว่า ห้า ตอน ซึ่งมาตั้งแต่ Super Wings ซีซั่นแรก อี พี ที่ ยี่สิบห้า ตอนอาบน้ำเจ้าบุญยิ่ง พูดถึงปางช้าง ก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติที่เมืองไทยที่สวยงาม
ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยบุญยิ่งเอาไว้ และยังพามันกลับมาอาบน้ำอีก ด้วยความยินดี
ด้วยความยินดี
และตอนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนั้นก็คือตลาดแม่กลอง ซีซั่นสาม ตอนที่ สิบห้า โดยเจษได้รับมอบหมายให้ไปส่งพัสดุให้กับเด็กไทยที่มีชื่อว่าโคริสา ตอนนี้ก็จะโชว์ภาพสวยงามความยิ่งใหญ่ของกรุงเทพมหานคร แถมยังมีแมวไทยอย่างวิเชียรมาศหรือสยามมิสแคท
We are Siamese, if you please.
และในฉากบ้านเมืองของประเทศไทยก็ดูดีกันเลยทีเดียวดูสวยงามเรียบร้อย รวมไปถึงตลาดแม่กลองเขาดูเป็นระเบียบ แต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงนั่นก็คือ ในการ์ตูนได้บอกว่าตลาดแม่กลองนั้นอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นที่ตั้งของตลาดแม่กลอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่ว่าง
ซึ่งนั่นมันทำเอาหลายๆคนได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า จริงๆแล้วกรุงเทพไม่ใช่เมืองที่ใหญ่นะนครราชสีมาหรือโคราชต่างหากล่ะ แต่แอดคิดว่าในบริบทของการ์ตูนเขาน่าจะหมายถึงเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุด เมืองที่มีความยิ่งใหญ่ความเจริญที่สุด ก็น่าจะเป็นกรุงเทพมหานครครับพูดถูกแล้วแหละ และอีกหนึ่งความเข้าใจผิดนั่นก็คือเขาบอกว่าตลาดแม่กลองตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็มีหลายๆคนมาคอมเมนต์ว่าตลาดแม่กลองนั้นอยู่จังหวัดสมุทรสงคราม นอกไปจากนั้นแล้วยังมีตอนผลไม้ลอยน้ำ Super Wings ซีซั่นสี่ ตอนที่ สิบสอง ซึ่งเป็นตอนเกี่ยวกับการจัดส่งเค้กวันเกิด แต่ทว่ามันก็มีสัตว์ป่าผู้หิวโหย นั่นก็คือเจ้าลิงมาก่อกวน
Well, Amphawa has a different kind of market, a floating market, where merchants sell goods from boats instead of stalls.
และอีกหนึ่งตอนที่ดูน่ารักมากๆ คือ Super Wings ซีซั่นหก กู้ภัยช้างเผือก ตอนนี้จะใช้ location ที่เชียงใหม่
Chiang Mai has elephant sanctuaries like the one Kulap is at. Helping Kulap rescue the elephants who are trapped at the sanctuary and getting them to dry land.
และตอนล่าสุดจาก Super Wings ซีซั่นเจ็ด อี พี ที่ ยี่สิบสาม จะพูดถึงจังหวัดลพบุรี
Mini base arriving in Lopburi, Thailand.
อะไรเอ่ยที่ขึ้นชื่อมากที่สุดในจังหวัดลพบุรี แอดคิดว่า inspiration ตอนนี้น่าจะมาจากเจ้าลิงยกพวกตีกันนั่นแหละ แม่พวกเจ้านี้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศจริงๆ นอกไปจากนั้นแล้วการ์ตูนเรื่องนี้ยังพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านแถบอาเซียน ทั้งประเทศลาว กัมพูชา และมาเลเซีย สิงคโปร์อีกด้วย ซึ่งตอนที่ Super Wings พูดถึงประเทศลาวนั่นก็คือ Super Wings ซีซั่นที่ หก ตอนที่ สิบสอง
Dad! Slowly! Slower! Slower! Whoa! Whoa!
โดยจะพูดถึงงานบุญธาตุหลวง และสาวลาวที่มีชื่อว่านิพาวัน ที่เธอนั้นต้องการกระเช้าดอกไม้เพื่อขอพร แต่ทว่าก่อนที่เธอจะขอพรกลับมีขโมย ได้ขโมยอนุสาวรีย์ทองคำหรือพระธาตุหลวง ขโมยขึ้นไปบนอวกาศ และด้วยความช่วยเหลือของแอสตาพวกเขาก็เลยกู้คืนพระธาตุหลวงจากโจรสองคนกลับมาได้ ตอนนี้บอกเลยว่ามีความน่ารักสุดๆ เพื่อนๆคนดู ส่วนของกัมพูชานั้นมีมากถึง สอง ตอนกันเลยทีเดียว คือ Super Wing ซีซั่นสอง ตอนที่ สี่สิบหก ความยุ่งเหยิงของป่าชายเลน และ Super Wings ซีซั่นสาม ตอนที่ เก้า ชื่อตอนคือละครเป็ด โดยมี location ที่พระตะบอง
You'll be traveling to Cambodia, to a region called Battambang. Battambang is one of the best areas for farming in Cambodia.
ซึ่งเนื้อหาก็เกี่ยวกับเจ็ตต้องบินไปพระตะบองที่กัมพูชา เพื่อส่งนกหวีดเป็ดให้กับเด็กหญิงกัมพูชาที่มีชื่อว่าเซรีนาเมื่อเจ้าเป็ดหลุดออกไป สกายจึงรีบแจ้งตำรวจสายตรวจ เพื่อช่วยเหลือตอนเจ้าเป็ดกลับมาเหมือนเดิม นอกจากนี้แอนิเมชันเรื่อง Super Wings ยังมีอีกหลายสถานที่มากมายทั่วโลกใบนี้ ภาพแสงสีเสียงน่าดูน่าติดตามมากๆ เพื่อนๆเคยดูการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้าใครอยากติดตามก็สามารถตามไปดูได้ที่ Super Wings ที วี แอดทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วแหละ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะ ขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองที่มาให้กำลังใจกันตลอด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
โอ้โห กรุงเทพมหานคร ใหญ่จัง We are Siamese, if you please.
Mini base arriving in Lopburi, Thailand.
Chiang Mai has elephant sanctuaries like the one Kulap is at.